2-3 ปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะโรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จนะคะก็มีความมุ่งหวังนะคะที่อยากจะส่งลูกๆนะคะไปเรียนที่โรงเรียนอนุกูลนารีซึ่งณตอนนี้ก็มีศิษย์เก่าจากโรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุกูลนารีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเปิดตลาดไปเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วนะคะและที่กำลังเคลื่อนขบวนอยู่ในขณะนี้ก็คือขบวนทัพนักกีฬาจาก สีเหลืองนะคะ ไปก็คือเด็กหญิงจากวิทยาเกียงรุ่งนะคะและเด็กหญิงพิชยาภาปอใต้นักเรียนชั้นป .6/1B นะคะผู้ถือธงคณะสีนะคะก็เป็นนักเรียนนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ มาในธิดาสีนะคะ ธิดาสีก็คือเด็กหญิงกนกพิสารจันนะคะ
ลูกสาวดิฉัน
เด็กหญิงอารดามนสิมาลาจีคทากรมาณขณะนี้ลูกสาวสุดที่รักของคุณครูกาญจนานะคะเดี๋ยวยังเมื่อนี้จะให้เป็นเด็กหญิงภากรภูเพชรคทากรหมายหนึ่งค่ะ
หาดูได้ยากนะคะผู้ปกครอง
หมายสองนะคะเด็กหญิงสศิธรพรหมคำบุตรหมายสามเด็กหญิงปวีธิดาผาฤผลนะคะและพร้อมด้วยขบวนทัพคทากรอีก27ชีวิตนะคะและปิดท้ายด้วย
อยากมี
กองทัพนักกีฬาค่ะไฮเวลา อันนี้นะคะเป็น teacher นะคะที่มาสอนภาษาอังกฤษจากฟิลิปปินส์นะคะก็ไปร่วมขบวนทัพนักกีฬาจาก ด้วยนะคะ
ถ้าดูวันซ้อมจริงก่อนวันจริงนะคะก็จะเห็นว่า มี แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เพราะว่าถือไม้กวาดซ้อมค่ะไม้คทาไม่พออยากเป็นเยอะกว่านี้นะคะแต่หมดตลาดก่อนค่ะ
ถ้าโรงเรียนบ้านสี่แยกมีกิจกรรมกีฬาเมื่อไหร่